ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของคนต่างด้าวทีนี้ แล้วคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในไทย เราจำเป็นต้องใช้แรงงานต่างด้าวนะครับ
ค่ะ
เพราะว่างานหลายเรื่องงานหลายอย่างคนไทยเราเนี่ยไม่ยอมทำแต่ทีนี้เข้ามาต้องเข้ามาอย่างถูกกฎหมายเพราะมันมีระบบ
ค่ะ อืม
เพื่อความปลอดภัยของคนไทยเอง
ค่ะ
ท่านผู้ชมลองนึกภาพถ้าเข้ามาแล้วเอาโรคระบาดมาด้วย
โอ้
เอาโรคติดต่อมาด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นระบบจึงวางเอาไว้ว่าแรงงานต่างด้าวต้องตรวจสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีใบตรวจสุขภาพแต่ทีนี้มันมีกลโกงกันก็คือซื้อขายกันเลยไม่เอาตัวแรงงานต่างด้าวไปตรวจ
เออ ไม่ต้องตรวจด้วย
ไม่ตรวจซื้อขายใบอย่างเดียวไง
เออ
อ้าวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีโรคร้ายแรงไปก็ซวยเลยประเทศไทย
แล้วโรคอะเออ ค่ะ
แต่เรื่องนี้ กระทรวงแรงงานล่าสุดนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเปิดเผยว่า กรมการจัดหางานได้แจ้งความดำเนินคดีในสน.หลายสน.หลายพื้นที่เรื่องนี้แหละตอนนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะว่าการดำเนินคดีเนี่ยจะทำให้เด็ดขาดอย่างไร
ตรวจสุขภาพต่อตอนนี้ต่อเราไม่ได้มีการแจ้งความนะครับ ทางสน.รู้สึกก็เจอในหลายพื้นที่เพราะฉะนั้น ก็ มอบหมายให้ทางกรมการจัดหางานเป็นผู้ดำเนินการ ในเรื่องของ ใบตรวจสุขภาพปลอมซึ่งตัวผมเองก็คงไม่ทราบนะครับว่า ไอ้การตรวจสุขภาพตรงนี้ปลอมหรือไม่ปลอมแต่ถ้าหากว่า เรานำมาคีย์แล้วเนี่ยแล้วมันลิงก์ไม่เข้าก็แสดงว่าใบตรวจสุขภาพอันนั้นอะปลอม ก็เปรียบเสมือนกับลักษณะเหมือนกับ การประกัน สุขภาพเหมือนกันนะครับของบริษัทประกันไปถ้าเราลิงก์ไม่ได้ก็แสดงว่าอันนั้นไม่ใช่ของบริษัทที่มีการกระทำจริงแต่ถ้าตรวจสุขภาพปลอมเนี้ยทางโรงพยาบาลยังไม่ได้รับแล้วไม่ทราบไปเอามาจากไหนโรงพยาบาลไม่ได้ accept มามันก็จะขี่เข้าไปไม่ได้
ยืนยันมีการเดินหน้าดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจังนะฮะแล้วก็ในข้อมูลเป็นผังสวย คราวนี้เป็นข้อมูลที่ทางกรรมาธิการศึกษาจัดทำและติดตามนะกรณีป้องกันปราบปรามการทุจริตนะ
ค่ะ
ผังสวยศูนย์พิสูจน์บุคคลเมียนมา ซี ไอ สมุทรสาคร วงเงินหลายร้อยล้านบาท นี่ครับแล้วก็มีข้อมูลระบุ ว่าใครมีพฤติการยังไงนายชอช้าง
อืม ค่ะ
ชาวไทยรับสัมปทานศูนย์แห่งหนึ่ง นะสมุทรสาคร แล้วก็มีใครเกี่ยวข้องจ่ายสวยสัมปทาน ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านนะแล้วก็มีการดำเนินการ ยังไงส่งไปถึงไหนนี่ตามแผนผังเนี่ย
อืม
นักข่าวก็ถามรัฐมนตรีด้วยเมื่อวาน
ค่ะ
นะนายชอช้างเป็นนายหน้านำเข้ารับขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวแอบอ้างกระทรวงแรงงาน เป็นการแอบอ้างนะเมื่อวานนี้คุณพิพัฒน์บอกเลยว่าดำเนินคดีทุกกรณีไม่มีข้อยกเว้น
ค่ะ
แล้วถ้าพบพฤติการขายใบตรวจสุขภาพไม่ตรวจจริงนะ
อืม
เอาไม่เอาไว้อย่างแน่นอน
ค่ะ
เดี๋ยวลองไปฟังจากรัฐมนตรี
ก็ตรงนี้เราก็ต้องอย่างที่กล่าวนะฮะเราก็คงจะต้องแจ้งความดำเนินคดีในทุกกรณีนะครับให้สบายใจได้นะครับว่าบุคคลใดก็แล้วแต่ถ้าหากว่าทางกรมการจัดหางานเขารับแล้วก็สามารถลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยก็แสดงว่ามีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าตาอะไรที่ยังเรายังตรวจสอบแล้วยังไม่เสร็จเราก็ไม่สามารถที่จะขี่เข้าไปได้ว่าคือไม่สามารถรับรองกับแรงงานเหล่านั้นได้ยังไงก็ขอให้สื่อมวลชนช่วยกระจายแล้วก็ช่วยสื่อต่อไปว่าการที่จะมีใบสุขภาพตัวสุขภาพถ้าราคาที่มันถูกเกินความเป็นจริงก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าใบตรวจสุขภาพนั้นไม่ได้ตรวจจริงเพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลก็เชื่อว่ามีเกณฑ์สำหรับค่าตรวจสุขภาพว่าราคาเท่าไหร่ในการตรวจสุขภาพแต่ละครั้งแต่ละครั้งครับผม
คือพฤติการที่ทีมข่าวท็อปนิวเจาะเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
แรงงานต่างด้าวเนี่ยต้องเสียค่าหัวรายละเกือบ สองหมื่น
อืม
จ่ายให้กับนายหน้ารายละ ห้าถึงเจ็ดพัน
ค่ะ
จ่ายให้กับบริษัทจัดหาจัดหางานหัวละ สามพันห้าร้อย
อืม
จ่ายให้นายชอช้างและเครือข่ายอีกจ่ายให้ข้าราชการเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องอีกนะแล้วการที่ไม่ไปตรวจสุขภาพจริงแต่ได้ซื้อใบตรวจมาเลยเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
มันมีผลเสียก็คือถ้าเกิดมีโรคร้ายแรงอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ประเทศชาติรับกรรม
เออ
แลกกับการได้เงินนะแลกกับการประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
สมสมยอมกันเนี่ยนะ
อืม
ประเทศชาติซวยเลย
เสียหายเยอะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าไม่ปล่อยไว้เนี่ยถูกต้องแล้วแล้วควรจัดการอย่างเด็ดขาดนะ
ค่ะ ค่ะ
การตรวจสุขภาพที่ถูกต้องมีอยู่จริงนะ
อืม
คนทำจริงๆคนทำดีๆนี่ก็มีเยอะนะแต่ไอ้พวกทำแบบนี้คือเหลือบ
อืม
คือตัวที่ทำให้ระบบเสียหายและประเทศชาติเสียประโยชน์
ค่ะ